สวัสดีครับ ประวัติศาสตร์ทำให้เราเข้าใจอดีต แต่ว่าความเข้าใจนั้นจะมีคุณภาพระดับไหนขึ้นอยู่กับทัศนคติของเรา แล้วก็การตั้งคำถามของเราด้วย ควรจะเป็นคำถามที่ช่วยให้เรายกระดับจิตใจของตนเอง ทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจตนเองและผู้อื่นมากขึ้น มีใจเป็นกลาง แล้วก็เห็นต่อส่วนรวมมากขึ้นเป็นต้น ถ้าเราสามารถที่จะตั้งคำถามที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ส่งต่อคำถามนี้ให้กับคนรุ่นหลัง คนรุ่นหลังก็จะสามารถที่จะพัฒนาจิตใจของเขาเองผ่านการเรียนรู้เรื่องราวในอดีต สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสนพระทัยที่จะสืบค้นหาเจดีย์สวมพระศพพระมหาอุปราช ซึ่งเป็นความที่ปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับพันจันทนุมาศ ทีแรกพระองค์ทรงสงสัยเจดีย์องค์หนึ่งนะครับที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี แต่ว่าต่อมาในปีพ.ศ. 2456 มีการพบกับฐานเจดีย์ขนาดใหญ่ในสุพรรณ ตั้งอยู่ใกล้กับหนองน้ำ ชาวบ้านเรียกว่าหนองสาหร่าย สอดรับกับพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ พระองค์ทรงเห็นว่าที่นี่น่าจะเป็นเจดีย์ที่พระนเรศทรงสร้างขึ้นณจุดที่กระทำยุทธหัตถี จากนั้นก็มีกระแสโด่งดัง ที่นี่กลายเป็นอนุสรณ์สถานระดับชาติ วันที่ 28 มกราคม 2456 ในหลวงรัชกาลที่ 6 เสด็จมาประกอบพระราชพิธีบวงสรวง พร้อมกับกองเสือป่า 400 เศษ เปล่งชัยโย 3 ครั้ง และโปรดเกล้าให้กรมศิลปากรบูรณะ ต่อมารัฐบาลก็ได้พัฒนาพื้นที่เป็นอนุสรณ์สถาน แล้วเสร็จในปี พ.ศ. 2502 มีนักวิชาการประชาชนสนใจศึกษา มีทั้งกลุ่มที่เห็นด้วยและกลุ่มที่เห็นต่าง ที่น่าสนใจนะครับก็คือทีแรกเนี่ยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเริ่มสนพระทัยในเจดีย์สวมพระศพพระมหาอุปราช แต่ว่าพระองค์มาจบที่เจดีย์ยุทธหัตถี สองคำนี้ดูเหมือนจะคล้ายกันนะครับ แต่ที่จริงแตกต่างกันมาก คนไทยทั่วไปนะครับจะจดจำการกู้กรุงครั้งที่ 1 จากการที่สมเด็จพระนเรศนะครับทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราช แต่ในความเป็นจริงการกู้กรุงครั้งที่1เนี่ยประกอบด้วยศึกมากมายหลายศึก มีผู้ที่เสียชีวิตจำนวนมาก และมีการสร้างพระเจดีย์ที่อุทิศให้กับผู้ที่เสียชีวิต อาจารย์ฉัตรินเพียรธรรมนะครับได้อธิบายถึงศึกกู้กรุงศรีอยุธยา และก็ชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างเจดีย์สวมพระศพกับเจดีย์ยุทธหัตถี
หลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรท่านประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลงนะครับ จริงๆเนี่ยมีสงครามหลายครั้งหลายหนด้วยกัน อย่างครั้งแรกเนี่ยเราเรียกว่าเป็นศึกพระเจ้าเชียงใหม่ก็ได้ ทัพใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยนะครับจะนำโดยกษัตริย์เชียงใหม่ ซึ่งในขณะนั้นเป็นเมืองขึ้นของทางฝั่งพม่า
ครับ
สงครามแค่ตรงพระเจ้าเชียงใหม่มาเนี่ยก็รบกัน 2-3 ครั้งนะครับ แต่สุดท้ายแล้วอันนี้ก็แตกไป หลังจากนั้นพระเจ้าหงสาวดีหรือว่าพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยก็ยกทัพมาเอง พงศาวดารบางแห่งจดไว้ว่าพระองค์ทรงลงมาถึง2ครั้ง ครั้งแรกทำการไม่สำเร็จถอยกลับไปรอบหนึ่ง ครั้งที่2 ลงมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
บางท่านก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการรบที่ต่อเนื่องในครั้งเดียวกัน ครั้งนี้เป็นสงครามใหญ่มาก ใหญ่ยิ่งกว่าตอนที่เราชนช้างยุทธหัตถีซะอีก กำลังพลมากมายมหาศาลประมาณ 140,000 คน แล้วก็ไม่ได้มาเฉพาะพม่า มีกองทัพผสมทั้งพม่ามอญล้านนา มากกว่าทางฝั่งอยุธยาหลายเท่า แต่เราก็สามารถที่จะตั้งรับแล้วก็ยันกลับไปได้
อืม
ครั้งนี้ถือว่า
อันนี้น่าจะเป็นตอนที่พระนเรศคาบพระแสงดาบแล้วก็ปีนค่ายขึ้นไปทำให้ข้าศึกเนี่ยก็รู้สึกว่าอยุธยาตีไม่แตกสักที
พระแสงดาบครับ ใช่ ใช่ถึงขนาดที่ในพงศาวดารมากก็พูดถึงว่าพระเจ้านันทบุเรงก็ยังบอกว่าทำไมพระมหาธรรมราชาถึงปล่อยให้ลูกออกมารบดังกับเป็นทหารเลวไม่กลัวตายหรือไงอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ไหมครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยสมเด็จพระมหาธรรมราชาสวรรคตเนี่ยก็ยังมีสงครามก่อนหน้ายุทธหัตถีอีกครั้งหนึ่ง สงครามครั้งนี้เนี่ยสมเด็จพระมหาอุปราชามังสามเกียรติเนี่ยนะครับในฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตมีปรากฏนะครับแล้วก็ตรงกับในพงศาวดารของพม่าที่ก็พูดถึงว่าสมเด็จพระมหาอุปราชายกทัพมาแล้วก็มาทางด้านด่านเจดีย์3องค์แล้วเข้ามาทางด้านเมืองกาญนะฮะแล้วเข้ามาถึงสุพรรณถึงบริเวณตรงจระเข้3,000ก็รบกันแล้วก็ปรากฏว่าแพ้ต้องแตกพ่ายถอยหนีไปยังไม่ได้เข้ามาประชิดพระนคร ก่อนที่ผ่านมาอีก2ปีนะครับถึงเกิดสงครามยุทธหัตถี
อืมก็เท่ากับว่าพระมหาอุปราชเนี่ยเสด็จมาแก้มือ
ใช่ถ้ามองตามอย่างนี้จะเป็นลักษณะนั้น คราวนี้อย่างที่เราอ่านในพงศาวดารที่ประมาณว่าพอไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชบิดาแล้วถูกปรามาสดูถูกว่าเนี่ยเอาผ้านุ่งผู้หญิงไปนุ่งซะเถอะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งนั้นก็เป็นเรื่องราวดราม่าที่ก็ไม่รู้เพิ่มเติมเข้ามาทีหลังหรือเปล่าแต่ว่าสะท้อนให้เห็นว่าการที่มาครั้งนี้เป็นการแก้มือ
แล้วก็สงครามครั้งสำคัญที่สุดก็คือสงครามยุทธหัตถีใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ เพราะว่าท่านยกเข้ามาเนี่ยครั้งนี้เนี่ย เรียกว่ามาเป็นทัพใหญ่เลยนะครับในพงศาวดารไทยเนี่ยก็พูดถึงว่า ท่านเข้ามาทางด่านเจดีย์3องค์นะครับแล้วก็ผ่านทางเมืองกาญเข้ามา มาตั้งอยู่ที่ตำบลตรังตรุนะครับซึ่งอยู่แขวงที่ต่อกันระหว่างกาญจนบุรีกับสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็รบกันที่นั่น ส่วนในพงศาวดารของพม่าเองหรือว่ามีเอกสารต่างชาติบางแหล่งนะครับก็พูดถึงว่ากองทัพของพระอุปราชเนี่ยเดินทางเข้ามาจนถึงชานพระนครนะครับแล้วก็มีการรบเกิดขึ้นกันที่นั่น
พอมาถึงสงครามครั้งสุดท้ายนี่ก็คือสงครามที่พระมหาราชาสิ้นพระชนม์นะครับ
ใช่ครับ
ทางพม่าก็ไม่ได้ยกทัพมาอีก อยุธยาก็ยกทัพไปตีอยู่หลายครั้งนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดก็คือทำให้พม่าเนี่ยต้องถอยร่นไปจากหงสาวดีขึ้นไปที่เมืองตองอูแล้วก็อังวะตามลำดับใช่ไหมฮะ
ขึ้นไปตองอู ใช่ครับแล้วเราเองยังยกทัพเข้าไปที่ตองอูที่อังวะก็อยู่ในแผนที่จะยกทัพเข้าไปตีแต่เผอิญว่าสมเด็จพระนเรศวรสิ้นพระชนม์ซะก่อน
ถ้ามาดูเจดีย์หรือว่าโบราณสถานต่างๆที่เราพบ ถ้าเป็นที่อยุธยาเนี่ยหมอแกมเฟอร์จะบันทึกถึงวัดภูเขาทอง จะพูดในลักษณะที่ว่าเป็นเจดีย์ที่สร้างให้ระลึกถึงรบชนะในครั้งนั้น
ก็เป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วความรับรู้ของชาวอยุธยาในสมัยหมอแกมเฟอร์ซึ่งอยู่ห่างจากเหตุการณ์ชนช้างประมาณหลายสิบปีอยู่เหมือนกันนะครับแต่แน่นอนมีคนเก่าคนแก่อะไรเงี้ยก็ยังคงจะทันเพียงแต่ว่าสงครามครั้งที่เป็นที่ประทับใจและถือว่าเป็นชัยชนะครั้งสุดท้ายเด็ดขาดไม่มีศึกมาจากนั้นอีกจึงน่าจะเป็นอันที่คนอยุธยาจดจำได้มากกว่าก็เหมือนกับคนไทยในสมัยทุกวันนี้นะฮะเราก็จำได้แล้วเรารู้จักแต่ว่าถ้าสมเด็จพระนเรศวรแล้วคือต้องสงครามยุทธหัตถี เหมือนกัน
ซึ่งอันนี้ก็จะตรงกับของฝั่งพม่า พม่าเขาก็จะบันทึกว่าเข้ามารบที่บริเวณใกล้เมืองพระนคร
ทางพม่าบันทึกไว้ว่าเข้ามาจนถึงชานพระนคร แล้วก็ยังพูดถึงว่าทางฝ่ายพระมหาราชาถูกปืนยิงจนสิ้นพระชนม์เนี่ยนะครับ ทางฝ่ายพม่าเนี่ยโดยณจินหน่องซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับกับพระมหาราชาเนี่ยสามารถที่จะชนช้างกับพระนเรศวรแล้วก็ทำให้พระนเรศวรเนี่ยต้องถอยเข้าเมืองไปแสดงว่าในมุมมองของพม่าสงครามเนี่ยเกิดขึ้นไม่ห่างจากตัวเมืองกรุงศรีอยุธยาเท่าไหร่
ส่วนที่เมืองกาญจนบุรีจะมีพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเล่าว่าหลังจากที่ได้รับชัยชนะทางฝั่งพม่าก็ถอยหนีไป แล้วก็ทหารไทยก็ตามฆ่าฟันทหารพม่าตายเป็นจำนวนมาก พระนเรศก็รับสั่งว่าให้ทำเจดีย์สวมพระศพ ฟังแบบนี้ถ้าพูดถึงเจดีย์ที่ปรากฏอยู่ในพงศาวดารนะจริงๆไม่ใช่เจดีย์ยุทธหัตถีแต่ว่าเป็นเจดีย์ที่สวมพระศพ
จริงๆแล้วเหมือนกับว่าเราเอาพงศาวดารหลายๆเล่มมามิกซ์รวมกันทั้งๆที่ถ้าเกิดถ้าแยกดูแต่ละอันเนี่ยอย่างของทางพันจันทนุมาศก็เนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องเจดีย์ยุทธหัตถี พูดถึงแค่เจดีย์ที่สวมพระศพซึ่งอันนี้เป็นจุดกำเนิดที่มีการค้นหาอนุสรณ์ดอนเจดีย์ด้วยซ้ำนะครับกรมพระยาดำรงท่านก็ได้อ่านข้อความตัวนี้แล้วก็อยากจะได้เห็นว่าเจดีย์ที่สวมพระศพที่พูดถึงในพงศาวดารเนี่ยอยู่ที่ไหนอย่างไรท่านจึงไปตามหาแต่พอตามหาไปตามหามาปรากฏว่าไปเจอพงศาวดารคือตอนนี้ที่เรารู้จักกันในนามฉบับหลวงประเสริฐแล้วพูดถึงว่าชนช้างที่ใกล้ๆกับหนองสาหร่าย ก็เลยเพิ่มข้อความว่าหนองสาหร่ายเข้าไป แล้วก็ไปหาแล้วก็เจอเจดีย์ก็เลยกลายเป็นว่าเจดีย์ที่หาเจอเนี่ยดอนเจดีย์สุพรรณเนี่ยเป็นเจดีย์สถานที่ชนช้างซึ่งจริงๆจะเห็นว่าโจทย์แรกกับโจทย์ที่สองที่มันต่างกัน เพราะจริงๆแล้วตรงที่ชนช้างแล้วสร้างเจดีย์เนี่ยในพงศาวดารไทยไม่ได้พูดถึงนะครับคนที่พูดคือหมอแกมเฟอร์แต่ว่าพูดถึงเจดีย์ที่อยุธยาด้วยซ้ำ ของเราพงศาวดารไทยพูดถึงเจดีย์ที่สวมพระศพที่ตระพังตรุ ถ้าเราคิดว่าตระพังตรุยังอยู่ที่เมืองกาญตรงนั้นก็ต้องเป็นเจดีย์สวมพระศพ เราเอาพงศาวดารหลายๆเล่มมา mix รวมกัน เราไปยึดติดกับคำว่าเจดีย์ยุทธหัตถีมันต้องเป็นที่ที่ทำยุทธหัตถีซึ่งจริงๆมันไม่ปรากฏอยู่ในพงศาวดารนะครับมันมีแต่เจดีย์สวมพระศพ
สังคมไทยมีคติโบราณที่สร้างเจดีย์อุทิศให้กับผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ตาย ในหลากหลายระดับทั้งกษัตริย์ขุนนางเจ้านายผู้ใหญ่แล้วก็ผู้น้อย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะปรากฏความในพระราชพงศาวดารว่าสมเด็จพระนเรศตรัสให้ก่อพระเจดีย์สวมพระศพพระมหาปราชา แต่ที่แปลกใจอยู่บ้างก็คือที่หมอแกมเฟอร์บันทึกว่าเจดีย์ภูเขาทองอยุธยาถูกสร้างขึ้น ไว้เป็นที่ระลึกถึงชัยชนะ เจดีย์นี้ไทยได้สร้างขึ้นไว้เป็นที่ระลึกถึงชัยชนะอันยิ่งใหญ่ณที่นั้นที่มีต่อกษัตริย์มอญซึ่งสิ้นพระชนในการรบและกองทัพใหญ่ของพระองค์ถูกตีพ่าย ทั้งนี้คำว่ากษัตริย์มอญอาจจะหมายถึงกษัตริย์กรุงหงสาวดี อาจารย์ฉัตรินตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ชัยชนะนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ใหญ่ แล้วก็น่าจะเกิดร่วมสมัยกับการบูรณะพระเจดีย์ช่วงเวลานั้นผู้คนคงจะยินดีแล้วก็ส่งต่อเป็นความทรงจำที่โดดเด่น แล้วก็กลบคติพื้นฐานไป นอกจากนี้เจดีย์องค์นี้ยังมีความพิเศษตรงที่มีรูปแบบผสม เหมือนกับว่าพม่าเนี่ยเริ่มสร้างส่วนฐานในคราวที่ยึดกรุงศรีอยุธยา ต่อมาคนไทยเนี่ยสร้างส่วนองค์พระเจดีย์ในคราวกู้กรุง ส่วนที่พม่าสร้างดูได้จากรูปแบบฐานนะครับที่มีทางประทักษิณ3ชั้น แต่ละชั้นจะมีบัวลาดท้องไม้หน้ากระดาน ส่วนที่ไทยสร้างเนี่ยดูได้จากรูปแบบที่เป็นงานย่อมุม จึงเหมือนกับว่าไทยอยู่บนพม่าอยู่ล่าง เมื่อมองเจดีย์นะครับจึงเอื้อต่อความรู้สึกว่าไทยชนะพม่า ในอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนะครับมีการพบฐานเจดีย์ขนาดใหญ่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเชื่อว่าเป็นเจดีย์ยุทธหัตถี รัฐบาลยุคต่อมาก็จัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ คณะกรรมการเห็นว่ามีความเป็นไปได้ แต่ทั้งนี้การตรวจสอบครั้งนั้นก็จะยึดที่พระราชพงศาวดารไทยเป็นหลัก บางท่านเห็นแย้งว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะอิฐที่นี่ก้อนใหญ่แบบอิฐทวารวดี อาจเป็นเจดีย์สมัยทวารวดี แต่โดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าเจดีย์ในสุพรรณหลายๆแห่งก็เป็นแบบนี้ เช่นเจดีย์หลังโบสถ์วัดพระรูป อุโบสถวัดหนองหลวง เจดีย์สมัยอยุธยาในละแวกอู่ทองเป็นต้น โบราณสถานเหล่านี้เป็นงานในสมัยอยุธยาที่ใช้อิฐก้อนใหญ่แบบทวารวดี เพราะฉะนั้นคนโบราณที่นี่อาจจะนำอิฐในสมัยทวารวดีมาใช้ใหม่หรือเปล่า ที่สำคัญนะครับ ฐานเจดีย์ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นศิลปกรรมแบบอยุธยา ก็คือมีบัวคว่ำแล้วก็ลูกแก้ว แล้วก็บัวหงาย ก่อเป็นฐานแท่นนะครับ แล้วก็มีเจดีย์อยู่ข้างบน เจดีย์ที่อยู่ข้างบนนี่เป็นไปได้2แบบ แบบแรกก็คือเป็นเจดีย์ย่อมุม คล้ายๆกับที่เจดีย์รายที่พบที่วัดภูเขาทอง กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเจดีย์ทรงระฆังกลม เทียบได้กับที่พบที่วัดวรเชษฐารามในอยุธยา ในอำเภอพนมทวนนะครับ มีการพบเจดีย์อยู่องค์หนึ่งซึ่งกรมศิลป์บูรณะไปแล้ว ยังกำหนดอายุที่แน่ชัดไม่ได้ บริเวณโดยรอบพบโครงกระดูกและก็อาวุธสงคราม เชื่อว่าเป็นสงครามครั้งใดครั้งหนึ่งที่อยุธยาปะทะกับกรุงหงสา คนท้องถิ่นมักจะปักหมุดไปที่ศึกยุทธหัตถี ส่วนในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรจะมีข้อความตอนหนึ่งกล่าวว่า สมเด็จพระนเรศวรทรงให้ก่อพระเจดีย์สวมพระศพพระมหาราชา ทำให้นักวิชาการส่วนหนึ่งเชื่อว่าที่นี่คือเจดีย์สวมพระศพ แต่สืบเนื่องจากกระแสเจดีย์ยุทธหัตถีมาแรงแล้วก็หนุนเนื่องมานานกว่า108 ปี ทำให้เราเข้าใจคลาดเคลื่อนไปว่าเจดีย์สวมพระศพเท่ากับเจดีย์ยุทธหัตถี แล้วก็ทำให้คนรุ่นหลังนะครับเรียกเจดีย์องค์นี้ว่าเจดีย์ยุทธหัตถีไปด้วย กระแสเจดีย์ยุทธหัตถีนะครับถูกเล่าต่อขยายความแล้วก็เป็นที่ถกเถียง ยิ่งเถียงก็ยิ่งโด่งดัง แล้วก็ความโด่งดังนี้ก็กลบกระแสเรื่องเจดีย์สวมพระศพไป อย่างไรก็ดีนะครับ เจดีย์สวมพระศพไม่ใช่เจดีย์ยุทธหัตถีนะครับคุณผู้ชม เป็นเจดีย์ในอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ต้องแยกออกไป ถึงจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกัน แต่ว่าต้องนับเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง กล่าวคือว่าหลังจากชนช้างนะครับ ทหารพม่าก็หนีกลับ ทหารไทยก็ไล่ติดตามไปถึงตำบลตระพังตรุ ก็ฆ่าทหารพม่าเสียชีวิตรวม 20,000 เศษ แล้วก็มารายงานสมเด็จพระนเรศ สมเด็จพระนเรศก็ให้สร้างเจดีย์สวมพระศพ พระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเล่าว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสให้นายทัพนายกลองทั้งปวงยกไปตามจับข้าศึกแล้วก็เสด็จกลับคืนไปยังพลับพลา บรรดามุขมนตรีนายทัพนายกลองซึ่งยกตามข้าศึกนั้น ได้ฆ่าฟันพม่ามอญโดยทางไปถึงกาญจนบุรี ศพเกลื่อนไปแต่ตะพังตรุนั้นประมาณ 20,000 เศษ จับได้เจ้าเมืองมะลวน นายทัพนายกองไพร่เป็นอันมากได้ช้างสูง6 ศอก300ช้าง พลายพลังระวังเพรียว500ม้า 2,000 มาถวาย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสให้ก่อเจดีย์ฐานสวมพระศพพระมหาราชาไว้ตำบลตระพังตรุ จากเนื้อความจะเห็นได้ว่า 1. ไม่ว่าจุดชนช้างจะอยู่ที่ไหน แต่ที่ตำบลตระพังตรุ ทหารไทยไล่ติดตามทหารพม่ามีผู้ที่เสียชีวิตจำนวนมากแล้วก็มีการสร้างพระเจดีย์สวมพระศพ 2. เจดีย์สวมพระศพมีปรากฏอยู่ในพงศาวดารถูกสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับผู้ตายก็คือพระมหาราชา ถือว่าเป็นไปตามคติโบราณ ส่วนเจดีย์ยุทธหัตถีไม่มีปรากฏอยู่ในพงศาวดารนะครับ เป็นเรื่องที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสงสัยอยู่ว่าจะมีหรือไม่ และหลังจากที่ได้ศึกษาพระองค์ก็ทรงเชื่อว่าน่าจะเป็นดอนเจดีย์สุพรรณบุรี ดังนั้นเจดีย์สวมพระศพจึงมีสถานะแตกต่างจากเจดีย์ยุทธหัตถีอย่างชัดเจน หากสมเด็จพระนเรศเคยสร้างเจดีย์ยุทธหัตถีและหากเจดีย์นั้นตั้งอยู่ในสุพรรณหรืออยุธยาก็ตามนะครับ เรื่องดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเจดีย์สวมพระศพที่อยู่ในตระพังตรุ ในทางตรงกันข้าม หากสมเด็จพระนเรศไม่เคยสร้างเจดีย์ระลึกถึงชัยชนะและสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเข้าพระทัยผิดไปเองเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเจดีย์สวมพระศพในตำบลตระพังตรุเช่นกัน เพราะฉะนั้น ไม่ว่าผลการสืบสวนเรื่องเจดีย์ยุทธหัตถีจะเป็นอย่างไรนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจดีย์สวมพระศพที่อยู่ในตระพังตรุเลย ถามว่าเจดีย์ที่เห็นอยู่ในภาพตรงนี้ใช่เจดีย์สวมพระศพพระมหาราชาหรือไม่ บางท่านเห็นว่าเจดีย์องค์นี้นะครับเป็นงานสมัยอยุธยาตอนปลายแล้วก็มีช่องว่างประทีปแบบวังนารายณ์ แต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าช่องเจาะที่เห็นตรงนี้เกิดก่อนงานในสมัยพระนารายณ์ อาจเก่าได้ถึงในสมัยอยุธยาตอนกลางเพราะว่าช่องเจาะแบบนี้ที่จริงก็สืบมาจากช่องจรนำพระพุทธรูปสี่ทิศที่นิยมมาก่อนหน้านี้ บางท่านเห็นว่าเจดีย์องค์นี้มีขนาดเล็กไม่สมกับพระมหาอุปราชแต่ผมมองว่าเจดีย์ที่สมเด็จเจ้าสามพระยาทรงสร้างให้กับเจ้าอายพระยาเจ้ายี่พระยาก็มีขนาดเล็กเช่นกัน เพราะฉะนั้นผมมองว่ามีความเป็นไปได้ในระดับหนึ่งต้องตรวจหาค่าอายุอิฐด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ขุดศึกษามากขึ้น การที่เรายึดติดกับประเด็นเจดีย์ยุทธหัตถีมากเกินไปอาจทำให้เราลืมนึกถึงประเด็นอื่นๆที่มีความสำคัญเช่นกัน ผมยกตัวอย่างในคลิปนี้นะครับก็คือเรื่องเจดีย์สวมพระศพ ที่ถูกดึงดูดให้เข้าไปโคจรรอบเจดีย์ยุทธหัตถีและกลายเป็นบริวารของเรื่องเจดีย์ยุทธหัตถีไป เราอาจจะลืมคิดไปว่าแท้ที่จริงแล้วเจดีย์สวมพระศพนั้นก็มีแสงสว่างในตัวเองและสามารถที่จะเป็นศูนย์กลางให้กับประเด็นอื่นๆได้ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าประเด็นคำถามเรื่องเจดีย์สวมพระศพนั้นไม่น่าสนใจเท่ากับเจดีย์ยุทธหัตถี แต่ผมอยากจะให้ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ประการแรกเจดีย์สวมพระศพเนี่ยเป็นเรื่องที่ปรากฏอยู่ในพงศาวดาร ประการที่2นะครับเป็นคติโบราณที่เราสร้างเจดีย์ให้กับผู้อื่นแม้ว่ารบกันเป็นศัตรูกัน และควรอย่างยิ่งที่จะส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังได้เรียนรู้ ลองจินตนาการว่าถ้าเราส่งต่อเรื่องเจดีย์ยุทธหัตถีเพียงเรื่องเดียวให้กับคนรุ่นหลัง สอนให้ลูกหลานรู้ว่าไทยชนะพม่า ขณะเดียวกันสมมุติว่าพม่าก็ส่งต่อเรื่องเจดีย์ประกาศชัยชนะทำนองคล้ายกัน สอนให้ลูกหลานรู้ว่าพม่าชนะไทย เมื่อลูกหลานของไทยกับพม่ามาเจอกัน ประเด็นแบบนี้จะไปจบลงที่ตรงไหน ลองจินตนาการดูว่าหากทุกท้องถิ่นให้สืบค้นเฉพาะเรื่องเจดีย์ยุทธหัตถีเพียงอย่างเดียว ขณะเดียวกันแต่ละท้องถิ่นก็มีโบราณสถานร้างอยู่หลายแห่งอยู่ในสมัยอยุธยาตอนกลางที่ยังไม่มีคำอธิบาย และยังไม่มีการสืบค้นต่อ ผมถามว่าโบราณสถานเหล่านั้น จะมีปลายทางเป็นอย่างไรจะมีผู้คนสนใจไปชมมากน้อยแค่ไหน ที่เล่านี้ไม่ใช่ประเด็นยุทธหัตถีไม่ดีนะครับ ประเด็นนี้ช่วยสร้างชาติและก็ช่วยทำให้เกิดความฮึกเหิม นิสิตนักศึกษาหลายๆคนก็สนใจประวัติศาสตร์จากประเด็นนี้ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องตั้งคำถามในประเด็นอื่นๆที่มีความสนใจและก็สอดรับกับบริบทสังคมยุคใหม่ด้วย รวมถึงควรจะเป็นประเด็นคำถามที่มาจากแต่ละท้องถิ่น ยกตัวอย่างเช่นท้องถิ่นกาญจนบุรีตั้งคำถามว่าเจดีย์สวมพระศพอยู่ที่ไหน ท้องถิ่นอ่างทองตั้งคำถามว่ามีเจดีย์ที่สร้างให้กับผู้เสียชีวิตในช่วงศึกนันทบุรีบ้างหรือไม่ ท้องถิ่นอยุธยาตั้งคำถามว่าเหตุใดผู้คนในสมัยปลายอยุธยาจึงเห็นเจดีย์วัดภูเขาทองแล้วระลึกถึงเรื่องไทยชนะกษัตริย์มอญ ในขณะที่ส่วนกลางนะครับก็อาจจะตั้งคำถามช่วยแต่ละท้องถิ่นยกตัวอย่างเช่น เจดีย์ที่สร้างให้กับผู้ที่เสียชีวิตจากการกู้กรุงมีอยู่ในท้องถิ่นใดบ้าง ทั้งนี้ในช่วงกู้กรุงนะครับก็มีผู้ที่เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ศึกที่เกิดขึ้นก่อนและหลังมีนับสิบ ศึกเหล่านี้นะครับเกิดในหลายท้องที่ ทั้งสุพรรณบุรีกาญจนบุรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีและหลายๆแห่ง เราคิดว่าจะไม่มีการระลึกถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องที่เสียชีวิตบ้างหรือ หากเชื่อว่ามีนะครับ เราก็ต้องสืบค้นเพื่อไม่ให้การเสียชีวิตของพวกเขานั้นต้องสูญเปล่า ประวัติศาสตร์ช่วยให้เราเข้าใจอดีต แต่ว่าความเข้าใจนั้นจะมีคุณภาพแค่ไหนนี้ขึ้นอยู่กับทัศนคติของเราและการตั้งคำถามของเรานะครับ ในอดีตคำถามจะเน้นที่ความรักชาติ แต่ในปัจจุบันเนี่ยจะต้องพัฒนาจิตใจของเรารอบด้านมากขึ้น ทำให้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น เข้าใจโลกด้วยความเป็นกลาง หากเราสามารถที่จะตั้งคำถามที่มีคุณภาพและส่งต่อให้คนรุ่นหลัง คนรุ่นหลังก็จะสามารถพัฒนาจิตใจของเขาเองผ่านการเรียนรู้อดีต